โอเคไป
Give me. All right, same time.
ขอมือหน่อย เอาละ พร้อมกัน
Let's do it.
เอาเลย
All right, come on, kids, go.
เอาเร็วเข้า ไอ้หนู เข้าไป
All right, here we go.
เอาละ ไปแล้วนะ
All right, you go in. Okay.
เข้ามา โอเค
Hey, flashlights out. Sam, stay
นี่เอาไฟฉายไป แซม อยู่ใกล้ๆไว้ ผมรู้นะ
Someone's finally learning.
บางคนเริ่มเรียนรู้แล้ว เรียนที่ไหน
Which way?
ทางไหน
Joel, we should see what's over here.
โจเอลเราควรไปทางนี้ดูไหมว่ามีอะไร
Check this side out.
เอาล่ะ เราจะไปทางนี้กันดีกว่า อืม โอเค เราไปกับเอลลี่นะ
I'm not a fan of this.
หนูไม่ชอบที่แบบนี้เลย
Me neither. We ain't got much of a choice.
ฉันก็ด้วยแต่เราไม่มีทางเลือกดีนะ
If you can get it open, I can crawl somewhere through that door.
ถ้าเราหาทางเปิดมันได้ หนูน่าจะคลานเข้าไปได้นะ
Oh,
เออ หนูตัวเบลเลอร์
that is a big rat.
เดี๋ยวนะ ดูปืนก่อน โอ้โห กระสุน โอ้โห โอเค
And
และ
voila.
แตนแตนวาลา โอเค ลองสนุก มีอะไรที่เราจะขาดได้ไหม เฮ้ยขาดกรรไกร
Do you think they'll join us? Um, all the way to Tommy's?
คุณคิดว่าพวกนั้นไปกับเราจนเจอทอมมี่เลยไหม ฉันก็ไม่รู้
We're just gonna have to see how everything pans out.
เดี๋ยวเราก็รู้จะเป็น ยังไงต่อ อีสครับ นี่ก็ผ่านไปสองสามเดือนแล้ว แต่โลกกลับยังเละเทะไม่มีที่สิ้นสุดเลย ทุกๆที่ที่ไปก็มีแต่พวกติดเชื้อ ไม่ก็ผู้ไม่ติดเชื้อที่พยายามจะฆ่าผมเต็มไปหมด มนุษย์กลับเป็นกลับไปอยู่ในห่วงโซ่อาหารอีกครั้ง ผมค่อนข้างจะช็อกนะที่ผมยังรอดมาได้นานขนาดนี้ ท่อน้ำนี้ ท่อน้ำพวกนี้ดูท่าจะปลอดภัยนะ การที่มีทางเข้าออกจำกัดมันทำให้การป้องกันได้ง่ายมาก และถ้ามีใครสักคนเข้ามาในนี้ ผมก็สามารถหนีพวกมันไปได้พ้นในเขาวงกตแห่งนี้อยู่ดี ผมอาจจะไม่แข็งแกร่งพอ แต่ผมพลิ้วมากนะ รู้ไหม ผมคงต้องจับเจ้าอยู่ที่นี่จนกว่าทุกอย่างข้างนอกนั่นจะเริ่มสงบ ผมว่าผมคงต้องเป็นมนุษย์ท่อท่อน้ำทิ้งไปซะแล้ว อวยพรให้ผมด้วยล่ะอิช โอเคเพื่อน โอ้เศษเหล็กที่เยอะแยะขนาดนี้ มาตรงนี้เราเพื่อฟาร์มใช่ไหมเออร์ลี่ฟาร์มมาฟาร์ม โอเคไป นี่ไง เจอสองคนนั้นละ
Hey, this way.
ทางนี้ดู เหมือนจะมีทางข้าง
Looks like there's a path up ahead.
หน้าตรงนี้น่ะ
Right here.
ทางนี้เลย มันรู้ท่อน้ำทิ้งเขาจะเสีย เหลืออะไรไว้ให้เราไหม
Can we get out this way?
เราออกไปทางนี้กันได้ไหม อืมขอเช็คดูก่อนนะ
Nah, there's no way to reach that.
ไม่ละไม่มีทางขึ้นไปข้างบนนั่นเลย
Well, I can't swim.
ผมว่ายน้ำไม่ ได้นะ
That makes two of us.
เราทั้งคู่นั่นแหละ
It's jammed.
มันติด
All right, Joel.
เอาละโจเอ ล
How we get across?
เราจะข้ามไปยัง ไง
Guess we gotta figure something out.
ก็คงต้องหาสักทางแล้วนะ มีไม้กระดาษไหมอันดับแรก
Hey, this thing's on some kind of track.
เจ้านี่อยู่บนรางหรืออะไรสัก อย่างบางทีอาจจะมีทางใช่มันนะ
Maybe there's a way we can use
เออ โอเค
Look, a generator.
ดูเครื่องปั่นไฟเห็นแล้ว อ่าตอนนี้ผมกำลังคิดว่าต้องลงน้ำใช่ไหม
Y'all wait there.
ทุกคนเราที่นี่นะ ต้องดำน้ำใช่ไหมนะ อืม มันจะไม่มีอะไรเลย หรือเราคิดเยอะไป เออน่าจะขึ้นได้เพราะคนเดียวไม่ได้ อ๋อนี่ไง ไม่ได้ โอเคมีซากรถอยู่ตรงนั้น ดำดู ไม่มีอะไร ปีนไม่ได้เหรออ๋อ เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงน้ำไหลนี่คืออะไร อ๋อ อืม อืม มันต้องให้คนมาอันนี้ให้ใช่ปะ หมุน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  จับข้ามไปตรงนั้นต้องทำไง ต้องบอกบอกคนอื่นยังไง เอ่อ อ้าว เดี๋ยวนะ หรือ อ๋อ อันนี้เหรอ เออ ไม่ใช่ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะ โอเค ลองไปแก้ศัตรูดูเผื่อตัวละครมัน บั๊กอยู่ บั๊กเก่ง อ๋อ นี่ไง ผมคิดเยอะไปสินะ เฮน รี่
Henry, give it a shot.
ลองดูสิ อ่าให้เขาให้เฮนรี่ทำดีกว่า
All right.
เอาละ หมุนแล้วนะ เฮ้ย มันได้ผล โอเค ยังมีไม้กระดานให้น้องๆเราจะไปดูหน่อย
I'm gonna have a look. You keep an eye out.
ระวังด้วยล่ะทำนั้นล่ะ โอเค โจเอลโจเอลมันสายลุยจริงๆวิ ในที่สุด เราก็ได้มีดครบทุกอัน วิเต็มหมดแล้วของ ของฟูมากยกเว้นกระสุนนะฮะ นี่ไงเราเจอ แท่นให้น้องๆได้ขึ้นละ
Oh, shit.
อุ้ย ชิบหาย มันนอนอยู่ฮะ ผมก็ อุ้ยสองตัว ปล่อยมันนอนไปก่อน เรายังไม่ควรมายุ่งตรงนี้ แต่ว่าผมอยากเคลียร์ เคลียร์เลยแล้วกันเนาะ ด้วยระเบิดไฟที่เรามี มันช้ากว่าเดิมอีก โอเค ตายไหม ไม่ตายด้วยนะ โอเค ตาย ต้องการที่จะเคลียร์ โจเอล ไม่เป็นไรนะ
Yeah!
ใช่
Still in one piece.
ยังอยู่ดี แค่ต้องการเคลียร์นิดหน่อย มีอะไรบ้าง ไม่ต้องเป็นห่วง ใจมาเลย ต้องการมาเอาของนะฮะ ถือว่าได้ใช้ของที่คราฟมาหน่อยแล้วกัน เนาะ แล้วก็ได้คราฟคืนทันที เออ ของพร้อมบวกมากครับ เอาละเอาแพน้องๆไปให้น้องๆกันดีกว่า ไปกันเลย
Oh, this again.
โอ้ เจ้านี่อีกแล้ว <laughs> เอลลี่นะดูงานใช่ไหมน้อง
Let's go, Ellie.
ไปเถอะเอลลี่โอ้
Oh, there you go. That's smart.
นั่นดูฉลาดดีนะ
Ah, I can't wait to get out of this place.
หนูรอจะออกจากที่นี่ไม่ไหวแล้วนะ
All right, see if that generator's still got some juice.
มาดูกัน ว่าเครื่องปั่นไฟยังมีน้ำมันพอจะใช้ได้หรือ เปล่า
Here goes nothing.
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
All right.
โอ้เยี่ยมเลยเอาแล้วเราขึ้นยังไงอ๋อไม่อยากจะ เชื่อว่ามันยังใช้ได้
Can't believe it actually worked. Yeah, don't jinx us.
ใช่อย่าพูดเป็นลางสิโอเคนึกว่าจะไม่ช่วยกันซะอีกอุตส่าห์ไปหาทางมาให้ เลยนะ
I, I gotta say, I'm impressed with you two.
ต้องบอกเลยว่าผมประทับใจพวกคุณสอง คนมากๆเลย
We're pros at this by now.
<laughs> ตอนนี้เราน่าจะมือโปรแล้วล่ะ <laughs> ไม่ตายเถอะมือโปรแล้วนะ
Uh,
เอ่
what's up with this?
อเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
Think there's people inside?
พี่คิดว่ามีคนอยู่ที่นี่มาก่อนนะ
Shit.
คิดหายโวโว
Oh,
โวโว
it's a sound trap.
กับดักเสียงนะ
What?
It's a sort of alarm.
อะไรอะเป็นสัญญาณเตือนแบบหนึ่ง
Anything.
หนูไม่ เคยเห็นได้ยินเลย
Guess someone used to live here.
เคยมีคนอยู่ที่นี่
Don't look like that's the case anymore.
แต่ดูเหมือนจะอยู่ไม่นานนะเออ
Who would stay here?
ใครจะอยู่ที่แบบนี้กัน คนที่คิดว่าจะทำแบบนี้ให้ปลอดภัยไงไม่ใช่อยากอยากอ่านกฎประจำถิ่นสำคัญโปรดอ่านโปรดดูให้มั่นใจว่าประตูล็อกแล้วถามรหัสผ่านทุกครั้งถ้าคุณไม่รู้จักแขกผู้มาเยือนห้ามตะโกนหรือโหวกเวกวิ่งไปยังที่ซ่อนถ้าได้ยินเสียงเตือนโวยวายก็ไม่ได้อ่าโอ้ว้าว
Someone who thought they could keep a place like this safe.
ลูกซองปืนสั้น เรียกอีกอย่างลูกซอง ปืนพก <laughs> อันนี้ผมเรียกเองนะ ถึงจังหวะจวนตัวที่ว่าใช้ได้นะเออดีดีดี แต่น่าจะคิดเกินแล้วเราไม่ประหยัดเวลาโอ้เจ๋งแฮะ
Awesome.
Ellie,
Uh,
เอลลี่อย่าใจเย็นนะเอลลี่ทำอะไร
hey, Sam, stand by those posts over there.
ผมเลยไม่อ่านเลย เนี่ยแซม
Okay.
ไปเป็นประตูตรงนั้น
Ready?
Okay, do it.
พร้อมไหมโอเคเอาเลย เตะบอล
Oh. <laughs>
โอ้เฮนรี่เห็นหรือเปล่า
Yeah.
Let's keep it down, buddy.
ลดเสียงหน่อยพวก เห็นเปล่า
Yeah.
ได้
Sorry.
โทษทีฮะ โดดดุ น่าจะมีผู้ติดเชื้ออยู่ในนี้นะฮะ นี่ไง มีสปอร์นิดหน่อยแถวนี้ แต่ไม่ถึงกับต้องปิดหน้ากาก
You hear that?
เสียงเหมือนผู้ติดเชื้อ
Infected.
Shh, quiet.
เงียบไว้เงียบไว้ ไม่เหมือนละใช่เลย ผู้ติดเชื้อ อุ้ย เยอะมากระวัง ปาระเบิดก่อนแล้วกัน มาก็ใช้หน่อยแล้วกัน
Goddamn runner!
รันเนอร์เหรอ โอเค เออ
Well, I guess we know what happened to these people.
ก่อนนะ ไอคิดว่าเราจะรู้แล้วว่าที่เกิด อะไรขึ้นกับที่นี่
Seeing though there was a clicker, they've been gone for a while.
จากที่เห็น clicker แสดงว่า เกิดขึ้นอยู่นานแล้ว
Moving forward. All we can do is hope there aren't any more of them.
เราต้องไปกันต่อ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ หวังให้มีมันแค่นี้ ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรอกนะ หมายถึงจำนวนน้อยๆให้มีแค่นี้ นะฮะ ปืนพกผมรู้สึกเออโอเคสุดละตอนเนี้ยสปอร์ นี่ทางไปต่อใช่ไหม เดี๋ยวนะผมขอกลับไปทางนู้นก่อนนั้น เฮ้ยกระสุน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 ของสำคัญ ไม่เป็นไรเก็บเลย อุ๊ยตกใจ กระสุนลูกซอง มีอะไรให้อ่านด้วย ในซูซาน ผมแค่อยากจะโทรมาบอกว่าเจ้านี่เก็บน้ำฝนพวกนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลย การเก็บน้ำไว้โดยไม่ต้องออกไปไหนเนี่ยมันฉลาดสุดๆไปเลย ผมหวังว่าคุณไม่ว่าอะไรนะ แต่ผมเอาปืนฉีดน้ำให้ลูกๆไปสองกระบอก แปลแปลว่าแน่นอน ผมเปียกชุ่มทั้งวันเลย ถ้าคุณไม่อยากให้เด็กๆเล่นปืนฉีดน้ำก็บอกผมแล้วกัน ผมจะรีบคืน ไว้เจอกัน เมื่อค่ำคืนนี้ แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าใคร ทำมิด มิดโล จานโปรดสุดพิเศษของเขาอีกแล้ว อิช นายยังรอดอยู่นะอิช มีชุมชนเลยนะอิช ก็น่าจะคนที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ นอนอยู่ตรงนั้นนะอิช โอ้ ว้าว น่ากลัวจังห้องนี้ พวกเขาไม่ทรมาน หมายความว่าไง พวกเราโดนขัง ผมคิดว่าคนอื่นๆคงตายกันหมดแล้ว มีเด็กอยู่กับผมบางส่วน มีผู้ติดเชื้อกำลังทุบประตูห้องนี้ ผมไม่รู้ว่าพวกเราจะยื้อได้นานแค่ไหน ถ้าอิสและคนอื่นๆยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาก็น่าจะมาหาเราได้ แต่ถ้าไม่เหลือทางเลือกจริงๆ ผมคงต้องจัดการให้เร็วที่สุด ไป
Jesus.
พระเจ้า อ๋อ ก็เขาไม่ทรมานก็คือ ไม่ได้กลาย ไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อนะครับ จัดการโดยการ ฆ่านะครับ น่าสนใจขอลองหน่อย ไม่ทรมานในที่นี้จะหมายถึง ไม่ไม่กลายเป็นผู้ติดเชื้อนะ อะไรประมาณนี้เนาะ มีดพกได้อีกอันหนึ่งเหรอ ว้าวดีจัง ไปกันต่อ มันจะเจออะไรหนักๆไหมเนี่ย อุ้ย มันไม่น่าไว้ใจอย่างตัวนี้ ยุย
Get back!
ถอยไป อะไร ถอยไป ชิบหายแซม
Yeah, I'm cool.
That was me.
ไม่ ผมไม่เป็นไร
I must have triggered some kind of safety gate or something.
น่าจะฉันเองฉันคงไปทำระบบป้องกันอะไรสักอย่างให้มันทำงานนี่
Henry, see if we can lift this.
แหละนะเอลลี่ ลองดูกันว่าจะยกขึ้นไหม
So,
แล้ว
this is awkward.
นี่มันแปลกจัง
Yeah, I know.
ใช่
It's like every time.
ฉันรู้ก็เหมือนทุกครั้ง พวกคิกเกอร์ อะไร นะ
Hey, this thing isn't budging, man.
เฮ้ย นี่มันไม่ขยับเลยพวกไปเถอะ
Just go, get out of here.
ออกจากที่นี่
Sam, you stay close to him.
แซม นายอยู่ให้ใกล้เขาไว้ เอลลี่ เราต้องไปแล้ว
You keep him safe!
ฝากเขาด้วย
Go!
ไป เงียบไว้เงียบไว้ ผมว่าเอลลี่จะรอดนะผมเป็นห่วงเอลลี่นะฮะ
They're gonna be fine.
แซมอยู่กับเราปลอดภัยอยู่แล้วไม่เป็นไรนะ
Yeah, I know.
ผมรู้เอา ล่ะ
All right, come on, kid.
ไปกันเด็กๆดูว่า
See if we can find a way out of here, yeah?
เราจะเจออะไรที่นี่
Okay.
โอเค
Did you see that?
เมื่อกี้เห็นไหม
Stay behind me.
อยู่ข้างหลังฉัน ไว้
If I run, you run.
ถ้าฉันวิ่ง
Yeah.
นายก็วิ่ง ได้ นั่นอะไร มีหนึ่งนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเป็น น่าจะเป็นพวกติดเชื้อนี่แหละผมว่า มีดเต็มโอ้ยโอ้ย Stalker มี Stalker ฮะอันตรายละ ผมถือลูกซองเลย
On your right!
ถือลูกซองเลยมีอีกเหรอ เวละ เยอะมาก Stalker เกิดเลย มี Clicker มี Clicker โอเค ไม่ตายดิยังมี Stalker รอดอยู่นะฮะ มาแล้วข้างหลัง ไม่เมื่อกี้มี Stalker วิ่งผ่านไป นั่นไง ตายไหม อุ้ย โอ้โหประมาทไม่ได้เลย หมดไหมทีนี้ ต้อง reload ด่วนเลยฮะ ประมาทไม่ได้จริงที่นี่ หลังมันเลยแหละ เกือบไปแล้วถ้ามีลูกซองเล็กนะ ผมว่าสู้ยากอะ มีเต็มโอเค อุ้ยยังมีอีก ไปนู่นละ โอ้ย โอเค อุ้ย โอเค เฮ้ย ต้องใช้จริงๆ โอ๊ย ออกมาได้ เฮ้ยยิงสักทีสิ ช่วยไม่ได้ โอ๊ย ตัวเอลไม่ยิงนะเมื่อกี้ กระสุนไม่ออก
You did it.
คุณทำได้
We're gonna keep going.
เราต้องไปกันต่อไม่เป็นไรใช่ไหม
Yeah.
โอ้โห ผมต้องเปลี่ยนอาวุธเป็นไฟมารัวๆเลย เก็บกระสุนไว้ขออนุญาตฮะ เฮ้ยกดผิด ขออนุญาตใส่กระสุน ให้เรียบร้อย
But there are a lot of them here.
ผมว่าพวกนั้นเยอะเลยแหละ
People.
หมายถึงคนน่ะ
Looks like it.
ก็น่าจะใช่ เตรียมความพร้อมบวกไว้ ศัตรูเอ้ยพวก ผู้ติดเชื้อเยอะขนาดเนี้ย เยอะแน่นอน เสียดาย มีดเป็นของดีมากเลยอะ ไม่ดีนะแวะมาเนี่ย ไม่งั้นพลาดของสำคัญ นี่ของแต่งปืน ใช้แต่งปืน เครื่องมือระดับสาม โอเค ตัวละครคุยกันน่าจะหมดแล้วมั้ง หาทางไปต่อกันนะ อันนี้คือน้ำที่ว่าใช่ไหม วิธีเก็บน้ำ
Look at this place.
ดูนี่สิ มันจะเป็นห้องเรียนนะ
Classroom. Why couldn't they keep it safe?
ทำไมพวกนั้นรักษาที่ นี่ไว้ได้อย่างนี้เนี่ย
Not now.
ไม่ใช่ตอน นี้
Let's focus on getting out of here.
ต้องสมาธิการออกจากที่นี่กันเถอะ โอเค
Go ahead.
ไปเลย วาง
There we go.
วางมาแบบไม่
Good job, kid.
ไม่คิดว่าจะโดนหัวฉันเลยนะนาย จะเจอเอลลี่ยังนะเว้ยเอ้ยเสียงเอลลี่ นี่
Is that Ellie?
นั่นเอลลี่หรือ เปล่า
Come on.
มาเร็ว โอเคมาละ
Joel, that's them! Sam!
โจเอลพวกมันละแซม
Oh, thank God. We gotta keep running.
พระเจ้า เราต้องไป ต่อ
That way, over there.
Sam!
แซม
There's too many of them!
วิ่งพวกมันวิ่งเยอะเกินไป
Ellie, get away from the door.
เฮ้ยอยู่ห่างประตูไว้
Maybe if we push it together.
ถ้าเราช่วยกันล่ะ โอเคโอเคโจเอล เร็วเข้า
Sam!
แซม
He just crawled through!
เขาคลานเข้าไปแล้วเขาอะไรนะ
He what? Sam, what the hell are you doing?
แซมเนี่ยจะทำอะไร
Getting us out of here.
พาเราออกจากที่นี่ไงงั้นก็รีบๆเลย
All right, go.
เร็วๆไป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 
Everyone upstairs, let's go!
ทุกคนขึ้นไปบันไดเร็ว วิ่งแล้วฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อต้องลงแล้ว มีอะไรให้ เอาไม้ไปก่อนก่อน
Damn thing's stuck!
บอกเอ้ยมัน ติด
Here, give me a boost. I can get through that window.
ดูดันดูดันหนูขึ้นไปที่หน้าต่างหรือจะเปิดประตูอีกฝั่ง
Open it from the other side.
ไปเปิด กันอีกฝั่งแบบนี้ยังไง
Make it fast.
เออเออเออเดี๋ยวนะ
Come on, Sam. You're not staying in here. What about you?
เดี๋ยว เข้าแซม
I'll be fine.
แซมไปด้วยแล้วพี่ล่ะ
Come on.
ฉันไม่ไปหรอกเดี๋ยวเข้า มีของ ยังไงนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมีระเบิด โอเครู้แล้ว อุ้ย อืมมันช้ามากกระสุนเนี่ย ออกไป เอากระสุนหมด โอ้โอเค พวกเราทำได้โอเค โอเค ผมจวนตัวจริงๆจังหวะนี้ โอ้ไม่โดนอีก
Door's open! Go!
ประตูเปิดแล้วไปเร็ว เออรู้แล้ว
Move!
เอาละไป
Let's go, let's go!
ของแทบหมดให้ตายเถอะ
Fresh air.
อากาศบริสุทธิ์โอ้ อะไร
Look at this.
ดูนี่สิ
Oh, are you fucking kidding me?
โถนี่ ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย
Thanks for the warning on the other side, guys.
ขอบใจที่เตือนหลังจากอีกฝั่งนะ
So where's this tower?
อ๋อนี่อยู่ไหนเนี่ย
We're close.
เราใกล้แล้วล่ะ
Come on, let's go.
ไปเถอะ
<sighs>
เป็นไงบ้าง
Hey, how you doing, little man?
น้องชาย เกือบไปแล้วนะ
That was a close one, huh?
ว่าไหม
Yeah,
ใช่
not one of our finest moments,
ไม่ใช่ความทรงจำที่ดีเท่าไหร่ แต่เราก็รอด นะ
we made it out. Yeah.
ใช่ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับ part นี้ผมก็หยุดความสนุกไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เนื้อเรื่องกำลังเดือดเลย และของผมก็ลองก็ล่อยหลออีกแล้วครับผม แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ อ่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อน Good night and sleep well แล้วเจอกัน part หน้านะครับผม ในเรื่องจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามกันต่อ บาย แล้วเจอกันครับผม